เงินจากรัฐบาลเวลาไปให้คนยากจนจะทำให้คนยากจนขี้เกียจทำให้คนยากจนเนี่ยไม่ทำอะไรรอแต่เงินจากรัฐบาลแล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงินพวกนี้ welfare ต่างๆเนี่ยนะฮะคนเหล่านี้ก็จะลุกขึ้นมาทำงานแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็หยุดกินเหล้าหยุดสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยในงานวิจัยก็จะบอกว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยอย่างไรก็ดีเขาบอกว่าคนรวยกับคนจนเนี่ยคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินไม่เหมือนกัน คนที่ต้องโฟกัสกับเรื่องเงินเยอะๆก็คือคนที่ยากจนกว่าเนี่ยนะฮะบางทีนะในเชิงเศรษฐศาสตร์นะฮะ ทำได้ดีกว่าคนรวยแปลว่าอะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
Mission to the Moon Podcast brought to you by.
ชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบ และฟังเสียงความต้องการในใจกันอีกครั้งกับ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไป หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมรวิศ หาญอุตสาหะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official @mission to the Moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความจาก Chicago Booth นะฮะเรื่อง How Poverty Changed Your Mindset ความยากจนเปลี่ยน mindset ของมนุษย์อย่างไรนะครับคืออันนี้เขาพูดในแง่เชิง policy maker ผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนคือใน บทความอันนี้เนี่ยเขาอ้างอิงถึง research เยอะมากนะครับผมจะไม่อ่านชื่อ research ทุกอันมันเยอะจัดเลยนะฮะแต่ว่าล้วนแล้วแต่มาจากอาจารย์จากมหาวิทยาลัยดังๆทั้งสิ้นเช่น Harvard Columbia NYU นะฮะ Chicago นะครับ Berkeley และอื่นๆเป้าหมายของบทความนี้คือเขาพยายามจะพูดถึงว่า นโยบายที่ไปช่วยเหลือคนยากจนทำไมบางทีมันถึงไม่ work นะฮะทำไมบางทีมันถึงไม่ work มันเริ่มต้นจากความเข้าใจเรื่อง mindset ของความยากจนก่อน เขาบอกว่าหนึ่งใน mindset ที่ผิดเลยใช้คำนี้เลยนะก็คือผิดเลยเนี่ยแต่ว่ายังมีคนเชื่อแบบนี้เยอะก็คือว่าเงินจากรัฐบาลเวลาไปให้คนยากจนจะทำให้คนยากจนขี้เกียจทำให้คนยากจนเนี่ยไม่ทำอะไรรอแต่เงินจากรัฐบาลแล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงินพวกนี้ welfare ต่างๆเนี่ยนะฮะ คนเหล่านี้ก็จะลุกขึ้นมาทำงานแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็หยุดกินเหล้าหยุดสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่ง ในงานวิจัยก็จะบอกว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยคนจำนวนมากเชื่อว่าการตัดสินใจที่ไม่ดีคือ bad decision leads to poverty นะเนี่ยเขาบอกว่าคนจำนวนมากเชื่ออย่างนั้นนะฮะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะข้อมูลจากงานวิจัยในยุคหลังๆเนี่ยบอกว่า เฮ้ยจริงๆอ่ะ ความยากจนต่างหาก that leads to bad decision มันกลับกันนะฮะ คือเหตุมันกลับกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงวันนี้เรื่องจึงจะมาชวนคุยกันในประเด็นนี้ในปี 2013 เนี่ยมีงานวิจัยหนึ่งที่ตีพิมพ์ในนิตยสาร Science มีอาจารย์จากหลายที่เลยเนี่ยนะฮะไปทำก็ค่อนข้างดังนะฮะงานอันนี้ว่าคือใครก็ตามที่ตกในสถานการณ์ที่ยากจน สามารถที่จะทำให้ IQ เนี่ยถูกลดไปได้ถึง 13 13 point นะฮะ โดยตัวอย่างที่เขายกมาเนี่ยก็คือการไปวัด IQ ของเกษตรกรที่อินเดียนะฮะที่ทำไร่อ้อยนะฮะโดยก่อนเก็บเกี่ยวก็คือยังไม่เป็นช่วงที่ไม่มีเงินเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงที่ยากจนหลังเก็บเกี่ยวเป็นช่วงที่เรียกว่ารวยขึ้นมาในคนคนเดียวกันเนี่ยนะฮะ IQ ต่างกัน10กว่า points เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างดังหลายท่านอาจจะเคยผ่านตามาในหนังสือบ้าง ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ความยากจน และสมอง นะของสถานการณ์เวลาเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจน เวลาเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจนเนี่ยนะครับมันมีคำหนึ่งเขาเรียกว่า scarcity mindset นะฮะ คือของไม่ค่อยมีเขาบอกว่า เพื่อเทสไอเดียเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เริ่มต้นจาก การเข้าใจถึงมิติของไอ้คำว่า scarcity mindset ก่อนนะฮะหรือว่า influence of scarcity ความอิทธิพลของการไม่มีนะฮะ นักวิจัย กลุ่มนี้เขาให้คนที่มาเทสเนี่ยเล่นเกมพวก Wheel of Fortune Angry Birds อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะเขาพบเรื่องน่าสนใจหลายอย่าง อย่างในกรณี Wheel of Fortune คือหมุนไอ้ วงเนี่ยแล้วก็จะได้รางวัลตามที่มันไปหยุดใช่ไหม คนที่มีโอกาสหมุนเยอะน่าจะ ใช้คำว่ามี cognitive fatigue เยอะกว่าคือเหนื่อยกว่าในเชิงสมองน่าจะล้ากว่า แต่ปรากฏว่าไม่เลย ปรากฏว่า คนที่มีโอกาสหมุนเยอะคือคนที่เราเรียกว่า รวยแล้วกันในการ ในนิยามของเกมนี้คือคนที่มีโอกาสหมุนไอ้ Wheel of Fortune เยอะๆเนี่ยนะฮะนึกว่าจะ fatigue กว่าคือเหนื่อยเหนื่อยกว่าในเชิงสมองแต่ไม่เลยนะฮะปรากฏว่าคนที่ เราเรียกว่าเป็นคนจนในเกมนี้นะฮะก็คือมีโอกาสหมุนน้อยเนี่ยนะฮะ เหนื่อยมากกว่า เพราะว่าต้องพยายามมากๆเลยในการหมุนแต่ละครั้ง กรณีของ Angry Bird ก็เช่นเดียวกัน Angry Bird คนที่รวยในนิยามของ Angry Bird ก็คือมีชีวิตมีตัวให้เล่นเยอะนะฮะในขณะที่คนที่จนมีตัวให้เล่นน้อยกว่า มีจำนวนครั้งให้เล่นน้อยกว่า ก็ปรากฏว่าคนที่รวยเนี่ยก็จะตั้งใจเล่นน้อยกว่าด้วยในแต่ละตา คนที่ จนในเกมนี้ในนิยามของเกมนี้เนี่ยนะฮะจะใช้เวลาในการเรียกว่า เล็งอ่ะสูงกว่าเยอะมาก นะครับ สรุปก็คือว่านะฮะจริงๆ ถ้าพูดถึง scarcity เนี่ยนะครับ ความน่าสนใจของมันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าคุณมีโอกาสน้อย หรือมีจำนวนครั้งที่จะให้ลองน้อยเนี่ย คุณจะทำได้ดีกว่า อย่างในกรณีของ Angry Bird เนี่ยคนที่เรียกว่ายากจนคือมีจำนวนครั้งให้ยิงน้อยกว่าเนี่ย ทำคะแนนเฉลี่ยได้ดีกว่าคนที่มีจำนวนครั้งให้ยิงเยอะกว่า โอเค ตรงนี้เราหยุดตรงนี้ไว้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องความยากจนจริง ๆ บ้างนะฮะโอเค เราจำเรื่องเกม Angry Bird ไว้ก่อนนะครับทีนี้พอเอามาแมปกับโลกจริง คนที่ ร่ำรวย นะครับ ถ้าเรามาดูเปรียบเทียบกับเกม Angry Bird เมื่อกี้เนี่ยนะฮะคนที่ร่ำรวยเนี่ย จะโฟกัสกับเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเงินในการใช้สมองในการโฟกัสเนี่ยน้อยกว่าเช่นไป grocery ไปอะไรพวกนี้ ก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะในขณะที่คนที่ยากจนต้องโฟกัสมากกว่าเพราะมีเหมือนคล้ายๆกับเกม Angry Bird ก็คือมีจำนวนตาในการเล่นน้อยกว่าเพราะมีเงินน้อยกว่าเมื่อต้องโฟกัสมากกว่านะฮะคนเหล่านี้อาจจะช้อปปิ้งด้วยไปซื้อของที่ตลาดแล้วก็ได้ของที่ราคาถูกกว่าคนที่ยากจนเนี่ยนะฮะ แต่ว่าไอ้ของที่กิจกรรมที่เขาทำเหล่านั้นการไปตลาดหรือการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันกลายเป็นงานที่ใหญ่ขึ้นมาและเรารู้กันอยู่แล้วว่า มนุษย์เรามี พลังสมองอะจำกัด แปลว่า ถ้ามันถูกใช้กับเรื่องพวกนี้เยอะขึ้น เขาก็เหลือไปใช้กับเรื่องอื่นน้อยลงในเรื่องของพลังสมอง นะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นสาเหตุที่อธิบายว่าทำไม เมื่อคุณต้องโฟกัสกับเรื่องเงินเยอะๆเพราะว่าคุณต้องทำเรื่องนั้นให้ดีเพราะว่าคุณเงินน้อยใช่ไหมฮะเหมือนว่าคุณมีตาในการเล่นเกมน้อยเนี่ยนะฮะ เมื่อคุณต้องโฟกัสเยอะ พลังสมองของคุณจะลดน้อยลงไปในการเอาไปทำเรื่องอื่น นะครับไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของ creativity อะไรพวกนั้นเลยเนี่ยนะฮะ ดังนั้นนะครับเราจะเห็นว่า คนที่ต้องโฟกัสกับเรื่องเงินเยอะๆก็คือคนที่ยากจนกว่าเนี่ยนะฮะบางทีนะในเชิงเศรษฐศาสตร์นะฮะ ทำได้ดีกว่าคนรวยแปลว่าอะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทำได้ดีกว่าคือทำได้ดีกว่าในหลักการ นะครับทำได้ดีกว่าในหลักการด้วยซ้ำนะฮะซึ่งอันนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยการออกแบบนโยบายในการช่วยเหลือคนพวกนี้เนี่ย คนยากจนเหล่านี้เนี่ยนะฮะจะดีขึ้นนะครับทำได้ดีกว่าเนี่ยอธิบายด้วยการทดลองอันนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าไปถามคนนะบอกว่าคุณจะไปซื้อ อุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นหนึ่งราคา300เหรียญนะครับราคาของมันเนี่ยคุณซื้อตอนนี้300เหรียญ แต่ถ้าคุณขับรถไปอีก30นาทีนะฮะไออีกร้านนึงอ่ะที่ขับรถไปอีก30นาทีเนี่ยมันจะลดราคาไป50เหรียญถามว่าคนส่วนใหญ่จะขับไปไหมคนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะรวยจะจนจะขับ30นาทีนะครับ แต่พอเราเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนี้เป็น 1,000 เหรียญนะครับแล้วบอกว่าขับรถไป30นาทีจะประหยัดไป50เหรียญเนี่ยนะฮะ คนที่รวยจะ จำนวนมากจะไม่ไปละ นะครับคำถามคือความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนเอาเรื่องที่ถูกต้องก่อนถ้าพูดในหลักเศรษฐศาสตร์แบบถูกต้องเลยเนี่ย50เหรียญไม่ว่าคุณจะซื้อของชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็ก50เหรียญมีค่าเท่ากัน ดังนั้นจริงๆการที่คุณตัดสินใจขับรถไปเพื่อประหยัดเงิน50เหรียญนะ ในเชิงเศรษฐศาสตร์นะ เป็นการกระทำที่ถูกต้องนี่คือที่ผมจะบอกว่า คนที่ยากจนกว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของชิ้นหนึ่ง300หรือว่า 1,000 ถ้าประหยัดได้50อ่ะเขาจะทำ นะฮะ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในเชิงเศรษฐศาสตร์ด้วย นี่คือกำลังจะบอกว่าตัดสินใจดีกว่านะในเชิงเศรษฐศาสตร์นะฮะอย่างไรก็ดีเขาบอกว่าคนรวยกับคนจนเนี่ยคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินไม่เหมือนกัน คนรวยคนที่เงินเยอะกว่า เมื่อมีพื้นที่ capacity เหลือในสมองเยอะกว่า เพราะไม่ต้องโฟกัสกับงานไอ้ เรื่อง detail เรื่องเงินมากมายเนี่ย คนรวยจะมองเรื่องของเงินเป็น relative เสมอ relative ก็คือ มองเป็นเปอร์เซ็นต์อะกรณี300เหรียญ50เหรียญเนี่ยมันเยอะ 16%ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็น50เหรียญจาก 1,000 เหรียญเนี่ยมันแค่ 5%เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพอเป็น relative แล้วมันดูน้อย เขาจะมองทุกอย่างเป็น relative ก็เลยไม่ไป แต่ว่าคนจนจะมองเป็น absolute คือ 50 เหรียญก็คือ 50 เหรียญซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์วิธีการมองเป็น absolute เนี่ยจริง ๆ แล้วมัน make sense มากกว่า นี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะบอก เพราะฉะนั้นเมื่อเอามา practice แล้วเนี่ยมันคืออะไร เขาบอกว่าเมื่อเราเข้าใจ mindset อันนี้แล้วนะฮะ เราควรจะต้องหนึ่งเวลาจะออกแบบโปรแกรมอะไรก็ตามให้กับคนที่ไม่รวยเนี่ยนะฮะ ควรใช้ ตัวที่เป็น dollar amount หรือตัวเลขไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์อะ100เหรียญอะไรแบบนี้ดอกเบี้ย100เนี่ยคุณทำอันเนี้ยคุณต้องจ่ายดอกเบี้ย100เหรียญความเข้าใจเนี่ยจะง่ายกว่า ซึ่งผมนึกถึงไอ้เงินกู้นอกระบบที่เมืองไทยเลยนะฮะ คิดว่าจริงนะแล้วก็ เวลาจะทำนโยบายต่างๆเนี่ยนะฮะ ต้องนึกถึง2เรื่อง คือราคาแล้วก็ inconvenience ด้วย หลายครั้งเนี่ยนะฮะคนจำนวนมากเนี่ยไม่ได้ทำอะไรตามสิ่งที่นโยบายรัฐบาลอยากให้ทำเพราะว่า ความไม่สะดวกสบายเล็กๆน้อยๆที่คนออก นโยบายคิดว่าเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วมันไม่เล็กน้อยเลย ยกตัวอย่างเช่น มันมีงานวิจัยหนึ่งเขาไปทำกับคนที่กำลังจะสมัครเรียนมหาวิทยาลัย ในเขตที่ยากจนเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้ามีคนช่วยกรอกแอปพลิเคชันไอ้ใครเคยสมัครมหาวิทยาลัยอเมริกาจะรู้ว่าการกรอกใบสมัครเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากมันซับซ้อนมากนะฮะมันถึงขั้นมี agent บริษัทช่วยเลยแหละคุณนะฮะ อันนี้เล่าให้ฟังนะคือมันมีเลยนะบริษัทที่ทำเป็น agent ที่ เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการให้ลูกคุณเข้า Ivy League ได้อะไรแบบนี้ค่าจ้างแสนเหรียญ มีนะฮะ มีจริงๆทีนี้ประเด็นก็คือเอาคนธรรมดาก่อนทั่วไปเนี่ยการกรอกแอปพลิเคชันไม่ง่ายเลย ปรากฏว่าพอมีทีมงานไปช่วยกรอกนะฮะ การสมัครเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 24% ในเขตนั้น นะครับนี่คือ inconvenience นะฮะคือความไม่สะดวกสบาย นะครับ หรือว่าที่เคนยาเขาก็มีการทดลองเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าแค่ให้ชุด นักเรียนชุดเครื่องแบบนักเรียนฟรีนะครับการเข้าเรียนในโรงเรียนเนี่ยก็เพิ่มขึ้น 6% ซึ่งถือว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาไป test เรื่องพวกนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาจะพบว่า ความไม่สะดวกสบายที่ สำหรับบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเนี่ยนะฮะเช่นการเดินทางมาอนามัยที่ศูนย์อนามัยเพื่อที่จะมาตรวจร่างกายหรืออะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับคนยากจน เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะคือทุก decision ของเขาอ่ะมันหนักหมดเลย นะฮะแล้วมันเป็น absolute หมดเลย การจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งค่ารถ500 บาทเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก เมื่อเทียบกับคนที่มีตังค์หน่อยเนี่ยเรื่องนี้คือเป็นเรื่องเล็ก หรือแทบจะไม่ได้คิดถึงเลยด้วยซ้ำเพราะมันเป็นจำนวนน้อยมาก ถ้าเราเอาย้อนกลับไปทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยเราจะสามารถสรุปได้ว่า วิธีการมองโลก ของคนรวยกับคนจนต่างกันตั้งแต่จุดเริ่มต้น ด้วยเรื่องของพลังสมองที่เหลือในการไปคิดเรื่องพวกนี้แล้ว เพราะ มันเป็นธรรมชาติมากว่าถ้าคุณมีน้อย คุณจะโฟกัสกับเรื่องนั้นเยอะ เมื่อคุณโฟกัสกับเรื่องนั้นเยอะ สมองคุณถูกใช้เยอะ ไอ้ที่เหลือไปทำอย่างอื่นมันก็น้อยลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือคำอธิบายว่าทำไมชาวไร่อ้อยก่อนเกี่ยวกับหลังเกี่ยวเนี่ย IQ ถึงต่างกันตั้ง 10 กว่า point อ่ะซึ่งมันเยอะมากนะฮะ เยอะมากๆ ดังนั้นเราสามารถจะบอกได้เลยว่า ความฉลาด ในการใช้เรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ สมองอย่างเดียวแต่มันเกี่ยวกับว่าสถานการณ์ตอนนั้นของเขาคืออะไรด้วย นะฮะ สรุปอย่างนี้ว่า policy ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ถ้าอยากจะ ออกเพื่อช่วยเหลือคนยากจนจริง ๆ การทำความเข้าใจกับ behavioral economics หรือว่า behavioral science สำคัญมากนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ใช้ความคิดของคนที่มีเยอะ abundant mindset ไปช่วยคนที่เป็น scarcity mindset มันไม่ได้ไงคือมันกลับขากันเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่บทความนี้พยายามจะพูดถึงแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า เมื่อคุณขาดอะไรบางอย่างไม่ต้องเป็นเงินก็ได้นะ อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ scarcity mindset ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีคิดของสมองคุณไปหมดเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะเราหวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์ในการไปดู policy ต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นของประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast brought to you by
ชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบ และฟังเสียงความต้องการในใจกันอีกครั้งกับ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไป หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมรวิศ หาญอุตสาหะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official @mission to the Moon.